สำหรับปีนี้ถ้าเราพูดถึงคนที่ตกเป็นกระแสสังคม และกลายเป็นที่ถกเถียงกันมากที่สุด ก็คงหนีไม่พ้นยูทูบเบอร์ระดับตำนานอย่าง Mrbeast จากความสำเร็จสุดยิ่งใหญ่ของเขาที่ทำให้คนทั้งโลกต้องทึ่งไปจนถึงมหากาพย์ดราม่ามากมายที่กำลังเป็นประเด็นร้อนอย่างไม่หยุดหย่อน ดังนั้นเนื้อหาทั้งหมดของคลิปนี้จะเป็นการสรุปและรวบรวมเหตุการณ์สำคัญของ Mrbeast ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกย่อยและเรียบเรียงใหม่อีกครั้ง เพื่อให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายที่สุด ไม่ต้องเสียเวลาไปตามทุกคลิป ถ้าเกิดเพื่อนพร้อมกันแล้วเนี่ยก็ไปฟังกันเลยดีกว่าครับ เปิดตัวแบรนด์ใหม่ของ Bangkok Esports กับ Unleash Energy Drink เพิ่มโฟกัส ว่องไว รีเฟรชสดชื่น กับ 3 รสชาติ สับปะรด บลูเบอรี่เลมอน และรสพีช มีทั้งแบบกระปุกและซอง หาซื้อได้แล้วที่ Shopee Lazada และเว็บไซต์ของเรา ลิงก์ใน description เลย และตอนนี้เรามีโปรเปิดตัวด้วย ซื้อ 3 ซองเหลือแค่ 79 บาท และ 3 กระปุกแค่ 2,999 บาทเท่านั้น รีบเลยก่อนที่จะหมดโปรโมชั่นนะครับ เริ่มจากประเด็นแรกที่เป็นตัวจุดชนวนของดราม่าทั้งหมด ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคม นั่นก็คือเรื่องราวของคริสไทสัน เพื่อนซี้และทีมงานคนสำคัญของ Mrbeast ที่โดนแฉโดยยูทูบเบอร์รายหนึ่งว่า เขามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับผู้เยาว์แถมมาพร้อมกับหลักฐานมากมายที่เขาอ้างว่าคริสเคยส่งข้อความไปหาเด็กชายที่ชื่อว่าลาวา GS ซึ่งตอนนั้นน้องมีอายุเพียงแค่ 13 ปีเท่านั้น และเรื่องราวก็เข้มข้นขึ้นเมื่อยูทูบเบอร์เจ้าของคลิปแฉออกมาบอกว่าเขาติดต่อกับลาวา GS ด้วยข้ออ้างว่าจะจ้างน้องมาตัดต่อวิดีโอ แต่ความจริงคือเขาใช้โอกาสนี้ในการเก็บหลักฐาน และข้อมูลโดยตรงจากลาวา GS แถมยังได้ภาพหน้าจอการสนทนากับคริสแบบจัดเต็มอีกต่างหาก พอคลิปวิดีโอนั้นถูกปล่อยออกไป บอกเลยว่าชาวเน็ตก็ไม่รอช้า พาทัวร์ไปลงใส่คริสกันแบบจัดหนักจัดเต็ม เรียกได้ว่าพร้อมใจกันขุดคุ้ยวีรกรรมของพี่แกมาแฉเพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เขาเคยสนับสนุนงานศิลปะที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับเด็ก หรือไม่ก็โพสต์ข้อความอะไรที่มันดูไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ในโลกโซเชียล แต่เรื่องราวมันดันพลิกอีกที เมื่อลาวา GS ตัวจริง ดันออกมาพูดว่าทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามที่คนคนนี้พูดกันเลยนะ น้องเนี่ยบอกว่าคริสไม่ทำอะไรผิดเลย ก็แค่เล่นมุกที่อาจจะไม่เหมาะสมไปบ้าง แล้วน้องก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเหยื่ออะไรแบบนั้นเลยสักนิด ตีกันอยู่นานในที่สุดคริสก็ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นจนได้ อย่างแรกเลยก็คือเขาได้มีโอกาสออกโพสต์ข้อความขอโทษทุกคนเกี่ยวกับวีรกรรมที่ผ่านมาของตัวเอง พร้อมกับประกาศลาออกจากทีม Mrbeast อย่างเป็นทางการ โดยเธอก็บอกว่าจะใช้เวลานี้กลับไปดูแลครอบครัวและสุขภาพจิตของตัวเอง จากนั้น Mrbeast ก็ได้มีการออกพูดถึงเรื่องนี้ด้วยตัวเอง โดยเขาบอกว่าได้รับรู้ถึงข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงเกี่ยวกับคริสเพื่อนซี้ของเขาแล้ว และรู้สึกไม่โอเคอย่างแรงกับพฤติกรรมที่เหมาะสมแบบนี้ แต่กระแสก็ยังไม่หยุดง่ายๆ หลังจากนั้นไม่นานมีคนขุดคุ้ยเรื่องอดีตของคริสมาแฉเพิ่มเติมอีกครั้ง ซึ่งยิ่งทำให้ดราม่าครั้งนี้เนี่ยมันหนักขึ้นไปอีก ในขณะเดียวกันก็เริ่มมีคนขุดคลิปเก่าเมื่อ 7 ปีของ Mrbeast ตอนที่เขาอายุเพียงแค่ 19 ปีเท่านั้น ที่เจ้าตัวเล่นมุกใต้สะดือกับบัตบาร์บี้ ซึ่งตอนนั้นเธออายุเพียงแค่ 14 ปีเท่านั้น และเรื่องนี้ก็กลายเป็นไวรัลในทันที ในเดือนเดียวกันได้มีระเบิดนิวเคลียร์ลูกใหญ่ถูกปล่อยออกมาแบบไม่มีใครตั้งตัว ซึ่งระเบิดลูกนี้ก็ทำให้โลกอินเทอร์เน็ตลุกเป็นไฟเลยล่ะครับ เมื่อ dogpack 404 ที่อ้างตัวว่าเป็นอดีตพนักงานของ Mrbeast ได้ออกมาโพสต์คลิปแฉ Mrbeast ว่าเขาเป็นพวกหลอกลวง ไม่เพียงแค่เรื่องจัดฉากเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการกระทำต่างๆที่อาจเข้าข่ายผิดกฎหมาย dogpack เปิดประเด็นแรกมาด้วยข้อกล่าวหาว่าวิดีโอหลายตัวของ Mrbeast ถูกจัดฉากขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่น คลิปแจกเงินหรือรางวัลใหญ่ๆ อย่างบ้านหรือรถ ซึ่งบางครั้งของรางวัลพวกนี้ก็ไม่ได้ถูกมอบให้กับคนที่ได้จริงๆ หรือไม่ก็มีการตั้งเงื่อนไขที่ซับซ้อนมากๆ จนผู้รับต้องสละสิทธิ์ของตัวเองไป เขายังเล่าอีกว่าก่อนการถ่ายทำแต่ละครั้ง ทีมงานจะมีการเตรียมสคริปต์และจัดเหตุการณ์ล่วงหน้าเพื่อให้วิดีโอออกมาดูน่าตื่นเต้นมากที่สุด dogpack ยังเล่าเพิ่มเติมอีกว่าผู้แข่งขันภายในวิดีโอของ Mrbeast หลายคน ก็ไม่ได้เป็นผู้ชมที่ถูกสุ่มขึ้นมาที่เราเข้าใจ แต่กลับเป็นคนใกล้ชิดของ Mrbeast หรือไม่ก็เพื่อนร่วมงานของทีมงานต่างหาก แถมผลการแข่งขันในบางครั้งก็จะมีการถูกปรับเพื่อสร้างความบันเทิง หรือทำให้ภาพลักษณ์ของพวกเขาดูดียิ่งขึ้น ซึ่งในสายตาของเขาแล้วมันปลอมเปลือกมาเอามากๆ อีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้ชาวเน็ตจับตามองก็คือเรื่องสมาชิกภายในทีมงาน dogpack 404 เล่าว่ามีคนในทีมถูกปกป้อง ถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะมีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ภายในบริษัท และก็ยังมีข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการปลอมแปลงลายเซ็นรวมไปถึงการจัดการภายในที่ขาดความโปร่งใส ยิ่งเพิ่มเชื้อไฟให้กับดราม่าในครั้งนี้เพิ่มเข้าไปอีก นอกจากนี้ dogpack ยังตั้งคำถามอีกว่า การใช้ความไว้วางใจจากกลุ่มผู้ชมที่เป็นเด็กและก็เยาวชน และใช้มันเพื่อผลักดันยอดขายสินค้า และการติดตามช่องของตัวเองแบบที่ Mrbeast ทำนั้น มันถูกต้องหรือเปล่า ซึ่ง dogpack เองเนี่ยก็ชี้ให้เห็นว่าเด็กๆพวกนี้ก็อาจจะเข้าใจผิดได้ ถ้าเกิดพวกเขาซื้อสินค้าของ Mrbeast ไปแล้ว พวกเขาก็อาจจะมีโอกาสที่ได้รับรางวัลใหญ่ หรือไม่ก็อาจจะได้เข้าไปมีส่วนร่วมภายในวิดีโอของ Mrbeast ก็ได้ เพราะนี่คือโอกาสที่เด็กๆหลายคนอยากได้ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว เด็กๆเหล่านี้แทบไม่มีโอกาสนั้นเลยนั่นเอง ส่วนประเด็นใหญ่ที่หลายคนกำลังพูดถึงอยู่ก็คือ การจัดกิจกรรมของ Mrbeast บางอย่างที่อาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมาย ยกตัวอย่างเช่นการลุ้นรางวัลที่ต้องจ่ายเงิน ซึ่งอาจจะเข้าข่ายการพนันได้ และก็อาจจะทำให้เด็กเข้าใจผิด หรือมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมได้อีกด้วย เรื่องนี้เนี่ยก็เลยถูกตั้งคำถามกันยกใหญ่ว่ามันละเมิดกฎหมายลอตเตอรี่ในหลายประเทศหรือเปล่า พอเข้าสู่ช่วงเดือนสิงหาคม 2024 ทีมกฎหมายของ Mrbeast ก็ได้มีการส่งคำสั่งไปให้กับ dogpack โดยพวกเขาอ้างว่า dogpack ได้ละเมิดข้อตกลงในส่วนของการไม่เปิดเผยข้อมูลที่เขาเคยเซ็นไว้กับ Mrbeast และข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการเปิดเผยข้อมูลโดยไม่ได้รับอนุญาต รวมถึงการทำลายภาพลักษณ์ของ Mrbeast ให้เสียหาย ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเดือดกันเลยทีเดียว เพราะหลายคนมองว่า Mrbeast กำลังใช้อำนาจและใช้กฎหมายเพื่อปิดปากคนอื่นไม่ให้พูดความจริง ในขณะที่อีกฝั่งก็เห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ เพราะพวกเขามองว่า Mrbeast ก็ควรออกมาปกป้องชื่อเสียงของตัวเองอยู่แล้ว ยังไม่พอพอเริ่มมีคนออกมาแฉ Mrbeast มากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ประเด็นมันร้อนแรงมากยิ่งขึ้น ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับรายการเรียลิตี้โชว์ของ Mrbeast ที่มีชื่อว่า Beast Game นั่นเอง โดยมีผู้เข้าแข่งขันหลายคนที่ออกมาบอกว่า พวกเขาได้รับการดูแลที่แย่ ยิ่งไปกว่านั้นมันยังมีข้อกล่าวหาเพิ่มอีกด้วยว่าผลการแข่งขันถูกล็อกเอาไว้แล้วตั้งแต่แรก แต่เรื่องราวมันก็ไม่ได้จบแค่นั้นนะสิ เพราะว่าหลังจากนั้น dogpack 404 ก็ปล่อยคลิปแฉ part 2 ออกมาในวันที่ 8 สิงหาคม พร้อมกับข้อมูลชุดใหม่ที่แซ่บยิ่งกว่าเดิม ในคลิปนี้ Dogpack พูดถึง culture การทำงานภายในทีมของ MrBeast ที่มันกดดันเอามากๆ และก็เล่ามุมมองตรงนี้ผ่านเรื่องราวของอดีตทีมงานของ MrBeast อีกคนที่มีชื่อว่าเจคเวดเดิลตรงนี้เจคได้เล่าว่าเขาเคยเข้าร่วมกับการถ่ายทำ challenge เอาชีวิตรอดในห้องขังเดี่ยวเพื่อรับรางวัล ซึ่งเขาก็บอกว่าเป็นการถ่ายทำที่ทำให้เขารู้สึกแย่และรู้สึกทรมานมาก โดยเขาบอกว่าหลังจากจบการถ่ายทำสภาพจิตใจของเขาอยู่ในขั้นย่ำแย่มาก จนต้องเข้ารับการบำบัด นอกจากนี้ Dogpack ยังเปิดเผยเรื่องเอกสารคู่มือสำหรับกองถ่าย หรือของทีมงาน MrBeast ซึ่งมีหัวข้อหนึ่งที่ระบุเอาไว้ว่าคำว่าไม่นั้นไม่ได้หมายถึงไม่เสมอไป แถมยังเน้นย้ำกับทีมงานทุกคนว่าไม่มีความจำเป็นต้องฟังคำว่าไม่จากคนภายนอก ซึ่งเอกสารพวกนี้ถูกโยงกลับไปยังสถานการณ์ที่เจคเวดเดิลอยากล้มเลิกการถ่ายทำ challenge ในห้องขังเดี่ยว แต่กลับไม่มีใครสนใจคำร้องของเขา และพยายามหว่านล้อมให้เขาทำต่อไป Dogpack ยังเล่าต่ออีกว่าบรรยากาศการทำงานในทีมของ MrBeast นั้น มันเต็มไปด้วยความกดดัน ถ้า MrBeast สั่งอะไร ทีมงานก็ต้องทำให้ได้ตามนั้น นอกจากนี้ก็มีการเปิดเผยอีกว่ามีพนักงานคนหนึ่งในทีมที่มีประวัติอาชญากรรมทางเพศร้ายแรง ซึ่งพนักงานคนนี้ถูกเรียกเป็นชื่อเล่นว่าเดเลแวร์ โดย Dogpack ก็บอกว่าถ้าเกิด MrBeast ไม่รู้เรื่องนี้ มันก็แสดงให้เขาเห็นแล้วว่ากระบวนการตรวจสอบประวัติทีมของพวกเขานั้น มันไม่ได้เรื่องเอาซะเลย ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือขนาดมีดราม่ามากมายขนาดนี้ แต่ MrBeast ก็ยังคงเงียบหาย และไม่มีการออกมาชี้แจง หรืออธิบายอะไรที่เกี่ยวข้องกับข้อกล่าวหาทั้งหมด ทำให้ชาวเน็ตบางคนเริ่มตั้งคำถามว่า การที่เขาไม่ออกมาพูดอะไรเลยเนี่ย มันเป็นเพราะว่าไม่มีคำแก้ตัว หรือกำลังพยายามรอให้กระแสมันซาลงกันแน่ แต่บอกเลยนะครับว่าพี่ Dogpack เนี่ยไม่ได้หยุดแค่มหากาพย์ดราม่าเอาไว้แค่นี้ เพราะในช่วงปลายเดือนสิงหาคม เขาก็เลยมีการทิ้งระเบิดลูกที่ 3 ใจกลางเมืองอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้เนี่ยก็มีการพูดถึงชื่อของคน 2-3 คนที่น่าสนใจมากๆ เริ่มกันที่คนแรกนั่นก็คือเจมส์วอร์เรนซึ่งชายคนนี้ Dogpack บอกว่าเขาคือ CEO ลึกลับของ MrBeast ที่ไม่มีใครเคยได้ยินชื่อมาก่อน และที่พีคกว่านั้นก็คือเขายังเป็นลูกพี่ลูกน้องกับ MrBeast อีกด้วย แต่ประวัติของเจมส์เนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลย เพราะมีข่าวลือว่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนชอบขึ้นเสียงกับทีมงานอยู่บ่อยๆ และที่หนักที่สุดก็คือ มีการโยงว่าเขาเคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีแชร์ลูกโซ่ของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ แถมยังถูกกล่าวหาว่าเคยทำร้ายแฟนสาวของตัวเองอีกด้วย ส่วนอีกคนที่โดนลากคอเข้ามา ก็คือลาโคย่าฮิลซึ่งชายคนนี้เคยทำธุรกิจในวงการบันเทิงสำหรับผู้ใหญ่มาก่อน และผันตัวเป็นโปรดิวเซอร์ภายในทีมของ MrBeast ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าชาวเน็ตเนี่ยถึงกับอึ้ง เพราะพวกเขารู้สึกว่าฐานแฟนคลับส่วนใหญ่ของ MrBeast ก็คือเด็กๆ และกลุ่มวัยรุ่น แต่การเลือกคนแบบนี้เข้ามาภายในทีม มันฟังดูแปลกมาก และไม่มีความเหมาะสมเอาซะเลย แถมฮิลก็เคยมีประเด็นเกี่ยวกับการคุกคามทางเพศ จนถูกไล่ออกไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ดันมีข่าวว่า MrBeast ช่วยดึงเขากลับมาทำงานในตำแหน่งที่ใหญ่มากๆแทน นอกจากนี้ก็ยังมีข้อกล่าวหาจากพนักงานหญิงบางส่วนที่เล่าถึงบรรยากาศการทำงานที่เต็มไปด้วยการคุกคามและความไม่เป็นธรรม ซึ่งปัญหาเหล่านี้ไม่เคยได้รับการแก้ไข ถึงแม้พวกเธอจะเอาเรื่องนี้ไปแจ้งกับ HR แล้วก็ตาม ซึ่งคนที่ทำตำแหน่งนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นอกจากคุณแม่ของ Mrbeast นั่นเอง Dogpack ยังเปิดเผยเพิ่มเติมอีกว่าเจฟ ฮาวเซนโบได้เข้ามารับตำแหน่งประธานและ CEO คนใหม่ในทีมของ Mrbeast เพื่อช่วยปรับปรุงวัฒนธรรมการทำงานในองค์กรให้ดียิ่งขึ้น แต่เรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นประเด็นร้อนในสายตาของชาวเน็ต เพราะประวัติการทำงานก่อนหน้านี้ของเจฟที่ SoftBank Vision Fund พี่แกขึ้นชื่อเรื่องของการสนับสนุนชายเป็นใหญ่ตัวพ่อ วันๆไม่ทำอะไรเอาแต่ประจบเจ้านายและคนมีอำนาจ แถมยังเคยมีข่าวฉาวการคุกคามทางเพศในที่ทำงาน นี่ก็เลยทำให้เกิดคำถามมากมายว่าเฮียแกจะเข้าปรับปรุง culture ภายในองค์กร Mrbeast ให้ดีขึ้นจริงๆหรอ เพราะแค่ฟังดูก็รู้แล้วว่าวีรกรรมของเฮียคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเอาซะเลย จากนั้นชื่อของ Mrbeast ก็ถูกลากขึ้นมาโชว์อีกครั้งในเดือนกันยายน ครั้งนี้มันมาพร้อมกับดราม่าแบรนด์สินค้าใหม่ของพวกเขาที่มีชื่อว่า Lunchly ที่ถูกชาวเน็ตลากขึ้นมาชกกันอย่างต่อเนื่อง อย่างแรกเลยก็คือประเด็นของการโฆษณาที่เกินจริง ตอนนั้นก็คือดราม่ากันยาวเกือบเดือนเลยทีเดียว และที่มันร้ายแรงยิ่งกว่านั้นก็คือในเดือนตุลาคม ดันมีคนไปเจอกับเชื้อราที่ขึ้นอยู่ภายในสินค้าของพวกเขาอีกต่างหาก นี่จึงทำให้ดราม่าของ Mrbeast ไม่มีท่าทีว่าจะซาลงเลยแม้แต่นิดเดียว เวลาผ่านไปไวเหมือนกับโกหก และพอใกล้เข้าสู่ช่วงท้ายปี ในที่สุด Mrbeast ก็ได้พูดถึงประเด็นทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก ในคลิปวิดีโอสัมภาษณ์ที่มีความยาวกว่า 2 ชั่วโมง กับอุมพาวิล ยูทูบเบอร์ชื่อดังที่อัพคลิปลงในบนช่องของตัวเองในวันที่ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เขาเริ่มต้นด้วยการอธิบายว่าที่เรื่องเงียบในช่วงแรกเป็นเพราะคำแนะนำจากทีมสอบสวนที่เขาจ้างมา เพื่อให้กระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงมันเป็นไปอย่างโปร่งใส ในตอนแรกเขาคิดว่ากระบวนการทั้งหมดน่าใช้เวลาไม่กี่อาทิตย์ แต่ด้วยความซับซ้อนของข้อมูลบวกกับจำนวนบุคคลที่ต้องใช้เวลาสัมภาษณ์ทำให้ทุกอย่างช้าลงไปมาก ถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปได้ เขาก็จะพูดคุยกับทุกคนตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อป้องกันไม่ให้มีการกระจายข้อมูลผิดออกไป Mrbeast เริ่มชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นของคริสและก็แชทแมนซึ่งเขาก็ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับแชทแมนเป็นการส่วนตัว ถึงแม้ว่าเขาจะมีผลงานของอีกฝ่ายอยู่ในห้องก็ตาม ตอนนั้นเขาก็ไม่รู้มาก่อนเลยเกี่ยวกับประวัติอื้อฉาวของอีกฝ่าย ถ้าเกิดเขารู้นะ เขาก็จะไม่เอาภาพพวกนั้นมาแปะบนผนังห้องหรอก ต่อมาคือเรื่องของเดเลแวร์อดีตพนักงานที่ถูกกล่าวหามีประวัติอาชญากรรมร้ายแรง ตรงจุดนี้ Mrbeast ก็อธิบายว่าเดเลแวร์เป็นชื่อเล่นที่พนักงานคนนี้ใช้มาตั้งแต่ก่อนเข้าร่วมกับทีมของเขาแล้ว ซึ่ง Mrbeast ก็ไม่มีข้อมูลอะไรเลยที่มันบอกว่าพนักงานคนนี้มีประวัติอาชญากรรม เขาบอกว่าการตรวจสอบพนักงานในช่วงนั้นยังไม่ได้เข้มงวดเท่ากับในตอนนี้ ในกรณีของเจคเวดเดิลที่เขาเคยอ้างว่าถูกปฏิบัติอย่างไม่เหมาะสมในระหว่างการแข่งขัน Mrbeast ก็อธิบายว่าจริงๆแล้วไอ้เจ้าการแข่งขันพวกนี้เขาออกแบบเพื่อสร้างความท้าทายกับคนที่เข้าแข่งขันเท่านั้น ผู้เข้าแข่งขันทุกคนก็สามารถออกจากการแข่งขันได้ตลอดเวลา ซึ่งตอนนั้นเจคที่เริ่มรู้สึกไม่ไหวและขอหยุดการแข่งขัน ทีมงานทุกคนก็รีบจัดการเข้าไปช่วยเหลือเขาทันที ถัดมาก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับ culture ขององค์กร ตรงนี้ Mrbeast ก็ยอมรับว่าการบริหารองค์กรขนาดใหญ่ที่เติบโตได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่าย ยิ่งตอนนั้นเขาแทบไม่มีประสบการณ์ในด้านนี้มาก่อนก็ยิ่งแล้วใหญ่ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ได้ดำเนินการปรับปรุงอะไรหลายอย่างไปแล้วสำหรับประเด็นที่แม่ของเขาเคยทำหน้าที่เป็นหัวหน้า HR ในช่วงเริ่มต้น Mrbeast ก็ยอมรับว่านั่นเป็นความผิดพลาด เนื่องจากบริษัทในเวลานั้นยังไม่มีโครงสร้างที่ชัดเจน พอบริษัทเริ่มโตขึ้น เขาก็เริ่มรับสมัครทีม HR มืออาชีพเข้ามาดูแลในส่วนนี้เป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับยืนยันว่าตอนนี้บริษัทมีมาตรฐานการจัดการที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมแล้วจริงๆนะ หลังจากนั้น Mrbeast ก็เริ่มอธิบายถึงนโยบายของบริษัท นั่นก็คือคำว่าไม่ นั้นไม่ได้หมายถึงคำว่าไม่เสมอไป ซึ่งเขาก็บอกว่าไอ้เจ้านโยบายอันนี้เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาก็แค่อยากจะกระตุ้นให้ทีมงานได้คิดวิธีแก้ปัญหา ถึงแม้ว่าต้องเจอกับทางตันก็ตาม ให้ลองคิดนอกกรอบดูอะไรแบบนี้ ไปต่อกันที่ประเด็นของ CG ภายในคลิปของ Mrbeast ซึ่งเขาก็ยืนยันว่ามีการใช้มันเพื่อปรับภาพเล็กๆน้อยๆเท่านั้น เขาไม่เคยหลอกคนดูเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ในคลิปโรงพยาบาลทีมงานตัดต่อผิดพลาดไปบ้าง อาจทำให้คนเข้าใจผิดว่าพวกเขาสร้างทั้งโรงพยาบาลขึ้นมาสำหรับช่อง Beast Philanthropy ที่ทำการกุศล เช่นสร้างโรงเรียน แจกอาหาร เขาบอกว่าข่าวลือที่ผู้สนับสนุนบางรายถอนตัวออกไป จนต้องใช้เงินส่วนตัวเพื่ออุดตรงจุดนี้ แต่เขาก็ยังคงเดินหน้าต่อเพื่อพัฒนาการสื่อสารให้ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม และสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกคน ต่อมาก็คือเรื่องที่ Mrbeast ใช้พนักงานและคนใกล้ตัวเข้ามาร่วมการแข่งขัน ซึ่งเขาก็เล่าว่าต้องทำแบบนั้นลงไปเพราะมันฉุกเฉินมากจริงๆ เพราะตอนนั้นมีผู้แข่งขันบางคนที่ติดโควิดและต้องถอนตัวออกไปกระทันหัน เขาก็เลยตัดสินใจที่ใช้พนักงานและแฟนสาวของตัวเอง ซึ่งผ่านการตรวจสุขภาพมาเรียบร้อยแล้ว เพื่อให้การถ่ายทำดำเนินต่อไปได้ เขาก็ย้ำเหมือนกันว่าทุกคนภายในโยมีโอกาสชนะเท่ากัน และก็ไม่มีการล็อกผลอะไร ในส่วนของการล่วงละเมิดภายในบริษัท Mrbeast ก็อธิบายว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริงๆ และเขาก็รู้แล้วว่าต้องปรับปรุงบริษัทของตัวเองแบบครั้งใหญ่ เขาทำตามคำแนะนำของฝ่ายสอบสวนอย่างจริงจัง รวมไปถึงปลดพนักงานที่เกี่ยวข้องทันที พร้อมกับแสดงความมุ่งมั่นที่จะสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่ปลอดภัย และเหมาะสมกับพนักงานทุกคนมากยิ่งขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นก็เป็นข้อกล่าวหาทั้งหมดที่ Dogpack ได้ทิ้งระเบิดเอาไว้ เกี่ยวกับเรื่องนี้ Mrbeast ก็ยอมรับว่ากำลังพิจารณาการฟ้องร้อง เพราะว่าข้อมูลทั้งหมดของอีกฝ่ายถูกบิดเบือนไปเยอะ และมันทำให้ธุรกิจของเขาเสียหายอย่างหนัก Mrbeast เน้นย้ำว่าการฟ้องร้องในครั้งนี้ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆ ก็ไม่ใช่ว่าเขาต้องการปิดปากคนอื่น แต่เป็นการปกป้องความจริง และบอกกับทุกคนที่เผยแพร่ข้อมูลผิดออกไป ให้รับรู้ถึงผลที่ตามมา แบรนด์สินค้าตัวใหม่ของพวกเขาอย่าง Lunchly ที่ก่อนหน้านี้เจอกับดราม่าทั้งเชื้อราและข่าวลือเรื่องของการเรียกคืนสินค้า Mrbeast ก็ชี้แจงเพิ่มเติมว่าไม่มีการเรียกคืนอะไรทั้งนั้น เขายืนยันว่าสินค้าของพวกเขาทุกชิ้นผ่านการตรวจสอบคุณภาพอย่างเข้มงวดมาแล้ว ดังนั้นปัญหาการเจอเชื้อราเนี่ยก็อาจจะเกิดจากการจัดเก็บหรือการขนส่งที่ไม่ดีเท่าไหร่ Beast Game ก็เจอข้อกล่าวหาเรื่องความปลอดภัย และการดูแลผู้แข่งขันที่ไม่ดีมากพอ ซึ่ง Mrbeast ก็บอกว่าเขาได้ทำการตรวจสอบผู้แข่งขันส่วนใหญ่แล้ว ซึ่งไม่พบหลักฐานการบาดเจ็บอะไรก็ตามที่เป็นข่าวลือ โดยเขาก็ยอมรับนะว่าตัวเองเนี่ยมีความผิดพลาดอยู่บ้างจริงๆ และมองว่านี่เป็นบทเรียนสำคัญด้วยเหมือนกัน ต่อมาคือเรื่องของดราม่าคริปโตและ NFT ที่ถูกตั้งคำถามจากยูทูบเบอร์อย่าง Coffeezilla ตรงจุดนี้ MrBeast ก็อธิบายว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการซื้อขาย เพราะทุกอย่างถูกดูแลโดยกองทุนมืออาชีพ นอกจากนั้นก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันอีกด้วย แต่หลังจากที่คลิปนี้ on ไป Coffeezilla ก็ออกมาตั้งคำถามเพิ่มเติม โดยเขาบอกว่าคำชี้แจงบางจุดของ MrBeast ยังดูไม่ตรงไปตรงมาสักเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องกระเป๋าเงินคริปโตที่ดูขัดกับคำพูดก่อนหน้านี้ของเขา ซึ่ง Coffeezilla ก็บอกว่าถึงการกระทำของเจ้าตัวจะไม่ได้ผิดกฎหมาย แต่ถ้า MrBeast มีความโปร่งใสมากกว่านี้ มันก็คงดีสำหรับทุกคน เพราะเขาก็มองว่าการตอบคำถามของ MrBeast นั้นยังมีหลายจุดที่ไม่ชัดเจน และมีการหลีกเลี่ยงการรับผิดชอบ ในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ชื่อของ MrBeast ก็ได้กลายเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง ด้วยการเปิดตัวรายการเรียลิตี้โชว์สุดอลังการที่ใช้ชื่อว่า Beast Game ซึ่งมีเงินรางวัลสูงถึง 5 ล้านดอลลาร์ ถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ราวๆ170 ล้านบาทกันเลยทีเดียว ถึงแม้ว่ารายการนี้จะถูกออกแบบเพื่อสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ชมทั่วโลก ซึ่ง Beast Game ก็จะมีรูปแบบการแข่งขันที่มีความหลากหลายและแตกต่างกันออกไป โดยผู้แข่งขันมากกว่า 1,000 คนที่ต้องผ่านด่านต่างๆเพื่อเข้าไปแย่งชิงตำแหน่งผู้ชนะ เกมนี้ยังถูกโปรโมทเป็นการผสมผสานระหว่างความยิ่งใหญ่ของ Squid Game กับความสนุกแบบเรียลิตี้โชว์ในสไตล์ของ MrBeast เอง แต่แทนที่จะรับคำชมจากชาวเน็ตและแฟนๆอย่างเต็มที่ รายการนี้ดันถูกชาวเน็ตและผู้แข่งขันบางคนลากขึ้นมาใส่นวมแบบชกรัวๆเกี่ยวกับการจัดการและความปลอดภัยของผู้แข่งขัน ซึ่งหนึ่งในประเด็นที่เป็นกระแสหนักมากเลย ก็คืออาการบาดเจ็บของผู้แข่งขันหลายคน ที่พวกเขาบอกว่าไม่ได้รับการรักษาที่เหมาะสมเลยด้วยซ้ำบางคนถึงขั้นต้องลากตัวเองกลับบ้านหลังจากได้รับบาดเจ็บ ที่หนักที่สุดเลยก็น่าจะเป็นอแมนดาโรสซึ่งเป็นหนึ่งในผู้แข่งขัน และเธอก็ได้ออกมาเล่าว่าตัวเองถึงขั้นได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองเลยนะ หลังจากที่เธอได้รับบาดเจ็บ ทีมงานก็ไม่ได้จัดการอะไรเกี่ยวกับอาการของเธอทำให้เธอต้องขับรถกลับบ้านเองทั้งที่ตอนนั้นรู้สึกปวดหัว และก็เหนื่อยมากจากอาการบาดเจ็บตรงนั้น ซึ่งเธอก็ไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังเผชิญกับภาวะที่อันตรายมากแค่ไหน ดราม่าก็ยิ่งหนักข้อมากขึ้นไปอีกขั้น เพราะมีคนออกมาบอกว่าในเกมนี้มันจะมีการตั้งกฎเอาไว้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นห้ามผลักกันห้ามกระแทกใส่กันระหว่างการแข่งขัน แต่พอเอาเข้าจริงๆ ก็มีผู้แข่งขันหลายคนที่ออกมาเล่าว่า พวกเขาน่ะโดนผลักและโดนชนบ่อยมาก บางคนโดนผลักแรงจนหน้าคว่ำไปเลยก็มี และไอ้กลุ่มคนที่ทำผิดเนี่ย พวกเขาก็ไม่เห็นว่าจะมีการลงโทษอะไรเลยด้วยซ้ำ ไม่แปลกเลยที่พวกเขาจะเดือดกันมากขนาดนี้ จากนั้น Mrbeast ก็ได้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาพวกนี้ว่า เฮ้ย ไอ้ที่พวกคนพูดกันมาน่ะ มันเวอร์เกินไปนะ มันไม่ได้เกิดอะไรร้ายแรงขนาดนั้นสักหน่อย เดี๋ยวหลังจบรายการเขาจะให้ทีมงานเปิดภาพ footage เบื้องหลังของการถ่ายทำให้ทุกคนได้ดูกัน ซึ่งคำชี้แจงตรงนี้ก็ถูกมองว่าไม่มีน้ำหนักมากพอสมควร ดราม่ามันรุนแรงมาก งั้นคุณก็ footage การถ่ายทั้งหมดมาลงให้พวกเราดูเลยสิ จะได้พิสูจน์ไปเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในกองถ่ายทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือว่าจ้อจี้ ก็คือเดือดกันไม่พัก ซึ่งพวกเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าหลังจากสถานการณ์ของรายการนี้จะเป็นจุดจบลงที่จุดไหนกัน และนี่ก็คือสรุปรวบรวมดราม่าทั้งปีของ Mrbeast ที่เราได้รวบรวมมาให้เพื่อนฟังกันแบบครบจบในที่เดียว ใครที่ตามไม่ทันหรือขี้เกียจตามไปตามคลิปเก่าๆ ทางเราเนี่ยก็สรุปไว้ให้แล้ว เหมือนเดิมงั้นเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้คลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ